รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ สัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังไอเดียเจ๋งในแวดวงโฆษณานะครับ และเขาทั้งสองคนนี้นะครับเพิ่งได้รับรางวัลครีเอทีฟอันดับหนึ่งของเอเชียด้วย เขาคือพี่นิดนพดลและพี่ป้อมวิศิษฎ์ครับ ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจได้กับทั้งสองคนนี้ในรายการ The IDOL ในคืนนี้ครับ สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย ทอสฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้แปลว่างานครีเอทีฟ
ผมว่ามันคือการค้นพบปกติ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทุกคนหยุดคิดมันก็ไม่มีวันนี้
ทีนี้พี่ป้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้ข่าวว่าเพิ่งได้รับรางวัลที่หนึ่งของงานครีเอทีฟใช่ไหมครับของเอเชีย
อ่าฮะ
ปกติเขาจะมีที่หนึ่งเพียงแค่คนเดียว
ใช่ที่มีระบบเป็นคู่กันสองคนทำงานโคกันก็ได้มาทั้งคู่
ครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ผมไม่บอกไม่ดีใจคงไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ดีใจก็คงดีใจแทนบริษัทและดีใจแทนที่จริงผมสองคนเป็นตัวแทนให้งานของทั้งบริษัทซะมากกว่า
ครับ
นะครับจริงๆถ้าจะดีใจก็คงจะดีใจทั้งบริษัทมากกว่า
ครับ
นะครับ
อย่างของแคมเปญ Brief Asian ที่พี่สองคนได้มาเนี่ยที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยเขามีวิธีการคิดการให้คะแนนยังไงครับมาเรื่อยๆครับ
แคมเปญ Brief มันเป็นหนังสือนะครับที่เป็นหนังสือของวงการครีเอทีฟที่เขาจะนับคะแนนของโลกนี่มันก็จะมีคานมี D&AD มี One Show นะครับแล้วก็มีของเอเชียก็คือว่า Ad Fest กับ Spike
ครับ
นะครับแล้วก็ของไทยคือ Adman กับ Bad งานหนึ่งเราก็จะส่งไปทุกๆรางวัลนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าปีต่อปีเนี่ยเราก็จะมานับรวมกัน
ครับ แล้วก็จะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดก็คือจะบวกของแต่ละอัน
ใช่
ซึ่งถ้าพูดถึงหน้าที่ของพี่ทั้งสองคนคือเรื่องของงานครีเอทีฟใช่ไหมครับหน้าที่ตำแหน่งจริงของพี่คืออะไรล่ะครับ
ครับ ตำแหน่งเดียวกันคือ Group Executive Creative Director
คือเราก็จะควบคุมคุณภาพนะครับแล้วก็คัดเลือกงานแล้วก็ผลักดันงานให้มันน่าสนใจแล้วก็มี
ครับ
standard ของ industry นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้มันขึ้นไปอยู่ในระดับโลกด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็พัฒนาบุคลากรเราก็ทำ training ทำเวิร์กช็อปให้ทางครีเอทีฟของเราด้วย
ถามย้อนกลับไปตอนเด็กๆหน่อยดีกว่าว่าอย่างตอนเด็กๆเนี่ยพี่นิดเป็นคนยังไงชอบอะไรตอนเด็กๆครับ
ก็คงชอบศิลปะมาตั้งแต่เด็กนะครับแต่ว่า
ตั้งแต่เด็กๆก็ชอบ
ก็คงชอบเขียนชอบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนื่องจากมีพี่เป็นหมอสองคนเนี่ยก็ต้องถูก force ให้เรียนวิทย์มาตั้งแต่เด็กคุณพ่อแม่ก็คงอยากให้เป็นหมอในที่สุดแล้วจนกระทั่งก็มีจุดพลิกผันไป entrance ก็เลยไปแอบสอบนะครับก็เลือกไปเรียนฟิล์มก็คือวารสารเนี่ยก็คือเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ แล้วตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับหรือที่บ้านที่ว่าพี่ๆก็เป็นหมอ
ก็ยังไม่รู้จนกระทั่งสมัยก่อนเขาประกาศทางวิทยุนะเพื่อนของพี่ชายคงได้ยินก็เลยโทรมาบอกที่บ้านความก็เลยแตกก็เลยต้องยอมรับ
ของพี่ป้อมเองแหละครับเป็นยังไงบ้างพี่เป็นคนชอบศิลปะชอบงานครีเอทีฟตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าครับ
ผมพอรู้ตอนโตว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ชอบศิลปะแต่ผมชอบงานออกแบบตอนอยู่มัธยมก็วาดรูปก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นแต่รู้ว่าเขียนแบบเนี่ยถนัด
อืม
คณะที่น่าจะโอเคสุดในตอนนั้นณวินาทีนั้นก็คงเป็นสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าสถาปัตย์แต่เอ็นติดก็ไม่ได้เอ็นติดที่สถแต่
ครับ
ID Industrial Design ซึ่งก็เป็นความโชคดีคือตรงกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้พอดี
ครับ ครับพอเข้าไปเรียนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ตอบโจทย์เรา
นะครับ ใช
แล้วใช่ไหมครับ
่ใช่ใช่
แต่สิ่งที่พี่ทั้งสองคนเรียนอยู่มันไม่มีคำว่าโฆษณาเลยนะ
จริงๆผมใกล้นะเพราะจริงๆแล้วผมเรียน
ไม่เลยนะ
Industrial Design Industrial Design นี่คือการออกแบบอุตสาหกรรมคุณออกแบบแก้วน้ำหนึ่งใบอ่ะ
ครับ ครับ
คุณต้องคิดตั้งแต่ฟังก์ชันการใช้งาน
ครับ
นะครับฟังก์ชันการจับถือ
อือฮึ
นะขั้นตอนการผลิตจะตั้งชื่อว่าอะไร Product Logo ว่าอะไรใส่ในกล่องแบบไหนบรรจุหีบห่ออย่างไรและส่งออกอย่างไรผมว่าทั้งหมดนี่คือขั้นตอนการ
ครับ อืม
โฆษณานะ
ครับ พอพี่เรียนเสร็จพี่ก็รู้เลยไหมครับว่าเราจะมาในด้านของโฆษณาหรือว่าเราก็ยัง
เดิมคงคิดว่าจะไปทำฟิล์มนะครับคือว่าในยุคนั้นอย่างไทยยิ่งเขาเรียกว่าแคบก็เลยไปเรียนดีไซน์ต่อที่อเมริกาเลยครับเรียนต่อกลับมาก็มาอยู่ที่เรียวเบเน็ต
ครับ
ก่อนครับ
พี่ป้อมนะครับ
จริงๆแล้วผมอยากเป็น Product Design
ครับ
แต่มันไม่มีอาชีพในเมืองไทย
อืม
แล้วบังเอิญได้โอกาสคือ ตอน MD ที่โอกิวี่แกไปเป็นกรรมการตรวจ thesis ที่คณะ
อืม
นะทำ packaging อะไรเงี้ย แล้วแกคงไปเห็นอะไรบางอย่างแกก็เลยชวนว่ามาทำงานด้วยกันไหมหลังจากนั้นก็ ถึงวันนี้
จากวันนั้นก็อยู่ที่มาตลอดเลย
มาตลอดเลย
กลับมาพบกับเรื่องราวเพื่อสังคมในช่วง iSocial ครับ
ช่วง iSocial
ที่ผมมาทำงานกฎหมายกับภาคสังคมเนี่ยผมมองว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเยอะมาก ผมก็เลยเข้ามาสมัครเป็นอาสาสมัครนักกฎหมายสิทธิ์ของมูลที่อาสาสมัครเพื่อสังคม หน้าที่หลักของผมก็คือในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมายกับประชาชนทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะ เราจะมีทนายซึ่งทำงานภาคส่วนสังคมเนี่ยเป็นผู้ที่ให้การปรึกษาแล้วก็กรณีไหนที่กระทบในวงกว้าง เราก็จะติดต่อไปที่สภาทนายความหรือว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเข้ามาดูเคสเป็นกรณีพิเศษ การเข้าไปช่วยเหลือไม่มีค่าใช้จ่าย เรามองว่าความเดือดร้อนของชุมชนของชาวบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายนะสิ่งที่ตอบกลับมาเนี่ยแม้ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเงินก็ตามแต่มันจะได้รอยยิ้มความรู้สึกอิ่มใจมากกว่า
พี่เคยไหมครับว่าบางทีคิดแล้วมันแบบมันตันหรือมันหมดมุกอะ
ก็มีเป็นเรื่องปกติ
คือผมว่า deadline เนี่ย
อ๋อ deadline ที่ช่วยได้ใช่
deadline ทำให้คิดออก
deadline มันจะช่วยทำให้เราคิดออกในที่สุด
ไหม